มีอยู่4คน4ท่าน4ท่านนะคะ ลีลาการร้องนะคะลีลาการร้องนะคะ เอาร้องไม่ใช่ลีลา นะคะ เอาร้องพูดถึงร้องเพลงได้ถูกใจคณะกรรมการนะคะ มีอยู่4ท่าน คือ คุณเสริมสุขนะคะ คุณณรงค์ค่ะ คุณอุษา และคุณพฤทธิดวง นะคะ อันนี้เป็น ที่ ชนะใจเรื่องการร้องเพลงนะคะ ส่วนลีลาการร้องนะคะลีลาการร้องนะคะ มีได้คะแนนสูงสุดอยู่คนเดียว นะคะคือคุณอุษา นะคะ คือคุณอุษานะคะ ฉะนั้น เวลาเราร้องเพลงกันนะคะฉะนั้นเราพยายามนะคะพยายามที่ร้อง ให้ได้ดีที่สุดนะคะลีลาเนี่ยถึง เราพยายาม ร้องจากความรู้สึกครูจะจับความรู้สึกแต่ว่าที่ร้องมายังรู้สึกว่า ยังไม่มีใครร้องได้แบบ รู้สึกตามเนื้อเพลงเลยนะคะร้องเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าประหม่า นะคะประหม่าจำเนื้อไม่ได้ครูแต่ครูจำเนื้อไม่ได้ครูก็ร้องได้นะ มันอยู่ที่ว่า เพราะว่าเนื้อเพลงเนี่ยนะคะเนื้อเพลงเนี่ยเราต้องรู้มาแล้วใช่ไหมคะเราต้องอ่านมาแล้ว จำมาแล้วคือหมายความว่าเราเข้าใจในเนื้อเพลงแล้วเราถึงเอามาร้องฉะนั้นพอเราเอามาร้องเนี่ยเราก็ต้องรู้ละ เนื้อเพลงนี้คือมันบอกอารมณ์อะไรนะคะพอบอกอารมณ์อะไรเราก็ต้อง แสดงทางสีหน้าหรือว่าท่าทางนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะ ที่คุณอุษาได้เนี่ย คือเป็นเพลงสนุกสนานพอสนุกสนานก็จะออกในแนวที่ว่าเต้น แล้วก็ใบหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะคะถ้าคนไหนที่ร้องเพลงประเภท ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะออกทาง ท่าทางที่ส่งออกมา กับสีหน้านะคะสีหน้าแต่ว่าครูก็ยัง ไม่เห็นใครที่ว่าจะร้องเพลง ออกมาทางสีหน้าได้มากนักนะคะนอกจากออกมาบ้างทางท่าทางนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นคราวต่อไปนะคะโครงการอันนี้ครูก็พยายาม จะทำ ไปเรื่อยๆให้ มีการพัฒนากันขึ้นมานะคะ ก็ คิดว่าครั้งต่อไปนะคะก็เตรียมตัวกันไว้นะคะพยายามร้องเพลงนะคะร้องเพลงที่ตัวเองชอบ นะคะพยายามหัดเอาไว้ เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ นะคะลาจากกัน ด้วยเวลา 3:30 พอดีเลยนะคะค่ะ